นั่งให้สองตัวเลยครับผม แต่ว่า พ่อพันธุ์ชบาเรา ไปเลือกแม่มะยมครับวันนี้เพราะว่า อ่าสำรองครับ แม่มะยมเข้าไม่ได้ก็เล่นแม่เพลงต่อครับ <laughs> นี่แหละ มีเมียสองเป็นอย่างนี้แหละครับ เลือกได้ครับ หล่อเลือกได้ครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้อีกหรือเปล่าเนี่ย ทำไม เมื่อกี้แม่เพลงเขานั่งให้ แต่ว่าตูดเขาไม่กระโดดครับผม คล้ายๆกับว่านั่งลง เพราะว่ากลัวพ่อชบา ก็เลยนั่งลงให้ครับ แต่ว่าเขาปิดตูดก็เลย เข้าไม่ได้ แต่แต่แม่เพลงนี่เขาเป็นสัตว์มาเป็นอาทิตย์แล้วครับผม พอเวลานั่งลงเขาก็จะกระดกตูดขึ้นด้านบนครับ คือ คือไม่ไม่ปิดตูดครับ พอไม่ปิดตูดก็สามารถสอดอวัยวะเข้าได้ครับผม นี่ไงเรียบร้อย เรียบร้อยครับแม่เพลง แม่มะยมก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับหรือไม่ก็ตอนเย็นๆครับ น่าจะให้ใหม่อีกอยู่ครับผม